คุณกำลังทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่า ชอบกินของหวานใช่ไหมฮะ ทานอาหารที่เต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตนะฮะ อย่างข้าวก๋วยเตี๋ยวนะฮะ กินมากหยุดแทบไม่ได้เลยนะฮะ เคยสังเกตบ้างไหมครับว่าพฤติกรรมเหล่านี้เริ่มจะทำให้ร่างกายคุณไม่ค่อยดี หลายคนอาจคิดว่าทานอาหารที่มีน้ำตาลมากๆไม่เป็นไร ทานของหวานไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยนะฮะ เพราะว่าการทานของหวานนะฮะ หรือว่าการทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมาก ทั้งข้าวก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะฮะ เป็นปัญหาที่ย้อนกลับมาทำร้ายสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะฮะ คุณไม่รู้ตัว น้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงนำไปสู่ปัญหาที่น่ากลัวก็คือโรคเบาหวานนั่นเองฮะ ภาวะดื้อต่ออินซูลิน โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดอุดตัน หากคุณเป็นคนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวต่างๆนะฮะ หรือว่าชอบกินของหวาน น้ำอัดลม แล้วไม่ยอมออกกำลังกายเลย ไม่ว่าจะเพราะว่ายุ่งหรือว่าขาดแรงจูงใจก็ตาม น้ำตาลในเลือดของคุณจะพุ่งสูงอย่างที่คุณไม่เคยรู้ตัวมาก่อน และร่างกายของคุณก็จะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้อีกต่อไป ความจริงที่น่ากลัวนั้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในภาวะน้ำหนักเกิน หรือว่าอ้วน มันจะเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลิน และภาวะนี้เองที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดยังคงสูง แม้จะลดปริมาณการทานอาหารแล้วก็ตาม นั่นคือคุณไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่า การที่ร่างกายไม่สามารถที่จะจัดการกับระดับน้ำตาลในร่างกายเองได้นั้น จะทำให้เกิดผลร้ายแรงตามมามากมาย นอกจากนั้นแล้วทั้งความเครียดและก็การพักผ่อนไม่พอ นอนไม่ค่อยหลับจากการทานอาหารก่อนนอนหรือใดๆก็ตาม ไม่เพียงทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ระดับฮอร์โมน และทำให้การเผาผลาญน้ำตาลในเลือดนั้นทำงานผิดปกติ ความเครียดสะสมทำให้เกิดอาการอักเสบในร่างกาย และเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเคยมีพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการทานของหวาน น้ำอัดลม ขนมขบเคี้ยวต่างๆ กินข้าว กินน้ำตาลเยอะ กินคาร์โบไฮเดรตเยอะ และไม่ได้ออกกำลังกาย เป็นคนที่มีน้ำหนักเกิน หรือว่ามีภาวะอ้วน นั่นแปลว่าคุณกำลังทำลายสุขภาพคุณเองโดยคุณไม่รู้ตัว และอาจอยู่ในเส้นทางที่กำลังสร้างปัญหาต่อสุขภาพและปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย ถึงเวลาที่คุณต้องถามตัวเองแล้วครับว่าคุณอยากทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นหรือยัง คุณพร้อมที่จะเลิกพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้หรือยัง และคุณพร้อมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังแล้วหรือยัง แล้วจะทำยังไงฮะที่จะทำให้คุณสามารถที่จะย้อนกลับมาดูแลสุขภาพของคุณเองได้ แล้ววันนี้คำตอบของสุขภาพคุณก็คือ Herbalix ไฟ Balance ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสมุนไพรธรรมชาติที่มีมากถึง ห้า ชนิดที่ผ่านการวิจัยและพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง ภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน Herbalix ไฟ Balance รวมพลังจากสมุนไพร ห้า ชนิดที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นก มะรุม เจียวกูหลาน โสม และอบเชย ซึ่งตัวมะระขี้นกเองมีสารสำคัญอย่างฟลาโวนอยด์และชาลันทีนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินทำให้ร่างกายจัดการกับน้ำตาลได้ดีขึ้น และยังช่วยลดระดับน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ มะรุมที่อุดมไปด้วยสารที่ช่วยลดการอักเสบลดระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่มความไวของอินซูลิน นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันการติดเชื้อและภาวะอักเสบในร่างกาย เจียวกูหลานเป็นสมุนไพร ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันการเสียหายของเซลล์และอาการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินและลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อบเชย เป็นที่รู้กันดีว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลิน ช่วยให้ร่างกายจัดการกับน้ำตาลได้ดีขึ้น ลดการสะสมของน้ำตาลในเลือด และช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายคือโสมที่มีสารช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ลดการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ และช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลินทำให้ร่างกายจัดการกับน้ำตาลได้ดีขึ้น และช่วยป้องกันภาวะดื้ออินซูลินในระยะยาว Herbalix ไฟ Balance ไม่ได้ช่วยแค่ลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ยังมีประโยชน์อีกมากมายที่ช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นในทุกๆด้าน มาดูกันครับว่า Herbalix ช่วยในด้านใดบ้าง หนึ่ง ลดระดับน้ำตาลในเลือด Herbalix สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ถึง หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน ช่วยให้คุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณมีปัญหานี้อยู่แล้ว ผมแนะนำให้คุณทาน Herbalix วันละ สอง เม็ดนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะป้องกันเฉยๆเนี่ย สามารถที่จะทานวันละ หนึ่ง เม็ดได้ก็พอนะฮะ สอง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลิน สารสกัดจากมะระขี้นกอบเชยและก็โสม ช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน ทำให้ร่างกายจัดการกับน้ำตาลได้ดีขึ้น สาม ป้องกันภาวะดื้อของอินซูลิน เจียวกูหลานและมะรุมช่วยป้องกันภาวะการดื้ออินซูลินได้ ทำให้คุณสามารถป้องกันความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ต้านการอักเสบ Herbalix ไฟ Balance ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคสำคัญหลายอย่าง เช่นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ห้า เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มะรุมและเจียวกูหลานช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันภาวะติดเชื้อและภาวะอักเสบของร่างกาย หก ปรับสมดุลในร่างกาย โสมช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ลดการสะสมของน้ำตาลในเลือด และทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นในแต่ละวัน เจ็ด ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่สอง ด้วยการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันภาวะดื้อต่ออินซูลิน Herbalix ไฟ Balance จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานชนิดที่สองให้กับคุณได้ แปด ลดความเครียดและเพิ่มพลังงาน สมุนไพรใน Herbalix ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และลดความเครียดที่เกิดจากความไม่สมดุลในร่างกายของระดับน้ำตาลในเลือด เก้า ดูแลสุขภาพโดยรวม Herbalix ไฟ Balance ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีในทุกๆด้าน ทั้งการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ ถ้าคุณต้องการดูแลสุขภาพคุณให้ดีกว่าเดิม Herbalix ไฟ Balance พร้อมที่จะช่วยคุณในทุกๆก้าว โดยในวันนี้นะฮะ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือโปร สองแถมหนึ่ง ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คุณสามารถที่จะทานได้ถึง สาม เดือน จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ทั้งหมดนี้ส่งฟรีถึงบ้านคุณแล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยนะครับ อย่ารอช้า สุขภาพดีเริ่มต้นได้แล้ววันนี้